เอ่อคือปีนี้ปีนี้ครับผมแค่แค่ plan ที่ที่ถึงปลายปีนี้เฉยๆก็คือจะกลับมาอยู่ไทย แล้วก็มาทำงานในไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยผมกับที่นู่นคือถ้ามีงานก็บินไปบินมาอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าคือแค่จะกลับมา พักนิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
อย่างงานที่นู่นมันยังชุกอยู่ไหมครับพี่ไมค์ครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
กลับมารับที่ไทยเพราะว่ากระแสแฟนๆคิดถึงด้วยไหม
ชิวๆก็ <laughs> ด้วยส่วนหนึ่งนะแฟนๆคิดถึงด้วยก็เลยกลับมาที่ไทยซะหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
ก็เลยประเดิมกับพีพีไปเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ feedback ดีมากครับรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับผมก็คือเอ่อ พอได้ไปทำงานกับพีพีแล้วน้องก็น่ารักมากแล้วก็ตัว เอ็ม วี เนี่ยก็คือออกมาดูดีเลยแล้วก็ก็ชอบด้วยอะไรเงี้ยผมก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีเป็นครั้งแรกที่ได้ลองเอ่อทำ เอ็ม วี เป็นครั้งแรกที่เป็นเพลง เอ็ม วี มั้งรู้สึก
อ่า
ใช่ใช่
เขาทาบทามอยู่นานไหมครับเราถึงยอมใจอ่อนที่แบบไปเซอร์ไพรส์
จริงๆไหมอะรู้จักพี่เบลอยู่แล้วพี่เบลสุพลเนาะเอ่อซึ่งก็ค่อนข้างสนิทกันแล้วทีนี้เนี่ยพี่เบลเขาก็เออมาถามทางผู้จัดการว่า เออ ไหมมาไหมอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นคือมาอยู่ไทยพอดีแล้วคือหลังจากที่ถ่าย เอ็ม วี เสร็จอะไมค์ก็บินบินกลับต่างประเทศเลย
แต่พี่ๆก็ช็อต feel บนเวทีมากเลยนะที่เรามาเซอร์ไพรส์เขาอะ
อ่ะ
<laughs> ยังไงถึงเราเราเราไม่เราไม่ยอมบอกเขาเลยเหรอเราอยากมาเซอร์ไพรส์
คือปีนี้ผมบินค่อนข้างเยอะผมก็จะอยู่แบบไปเกาหลีไปญี่ปุ่นไปอะไรเงี้ยเอ่อแล้วก็ พอดี รู้แหละว่ามีมีมีคอนเสิร์ต meet and greet ของพีพีอะไรเงี้ยแล้วพี่เบลก็เคยคุยกับพี่เบลว่าพี่เบลเดี๋ยวผมจะหลอกพีพีนะว่า เนี่ยอยู่ญี่ปุ่นไปไม่ได้ไปไม่ได้อะไรเงี้ยพีพีก็แบบ อะไรอย่างงี้ผมก็เลย อ่ะโอเคแกล้งสำเร็จแต่วันนั้นน่ะมันมีเกือบหลุดอันนึงคือมันมี คือเลขาสนิทผมอะ เอ่อเขาดันโพสต์ว่าเขาอยู่เมืองไทย
ก็เลยโป๊ะโป๊ะหนึ่ง
ทีเนี้ยพีพีก็เลยทักมาว่ารู้นะว่าอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยผมก็แบบ ตายแล้ว
อ่า
แล้วคิดทันก็เลยบอกไปว่าอ๋อไม่ไม่ไม่เลขากลับมาก่อนอะไรเงี้ยพี่ยังแบบเคลียร์งานอยู่ที่ ที่ญี่ปุ่นอยู่อะไรเงี้ยยังยังยังไปไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่บินตรงจีนต่อเลยอะไรเงี้ย อ่าแล้วก็บินกลับมาแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์แล้วหลังจากนั้นก็บินบินตรงจีนต่ออะไรเงี้ยครับคือ moment จริงๆแล้วหลังเวทีอ่ะก็คือ ไม่รู้ว่าใครจะให้คิวคิวเข้าคิวออกอะไรยังไงคือตอนแรกผมจะวิ่งวิ่งออกไปหลายรอบแล้วแต่ก็แบบ ก็โดนดึงเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็อ่ะออกไปเลยแล้วกันอะไรเงี้ยไม่รู้หรอกว่าคิวไหนอะไรยังไง
แต่หน้าเวทีก็โดนพีพีแบบว่าหยอดหลายหลายมุกหลายรอบเหมือนกัน
ก็ น้องชอบแกล้งอะ
เออพี่ไมค์ก็ดูเขินจริง
<laughs> เพราะผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วก็คือแบบว่าใคร คนมีคนมีคนมาแกล้งมีคนมาอะไรเงี้ยก็
โดนพีพีตกไหมคะ
เพราะว่า
<laughs> ตกครับตกตกน้องน้องน่ารักน้องน่ารัก
พีพีบอกว่าทำไมพี่ไมค์น่ารักจังตอนนั้น
มีแต่คนอิจฉาพีพีคอนเสิร์ตเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
มีแต่คนอิจฉานะ
ครับ
เขาแพรวพราวไหมคะไมค์เพราะคนจะชอบบอกว่า พีพีเขาแพรวพราวมากอย่างเงี้ย
น้องเป็นคนน่ารัก
เออ
อืม
ไม่รู้เขาแพรวพราวไหมล่ะ
แพรวพราวแปลว่าอะไร
แบบว่ามีเสน่
แบบมีเสน่ห์แบบใคร
เออ
ห์
ใครได้เห็นแล้วก็ตกหลุม
charisma แบบ
อ๋อแบบมี
รัก
อะไรอย่างเงี้ย flirt เรา
เสน่ห์แบบมีคริสมาอ๋อใช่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 น้องเป็นคนมีเสน่ห์ใช่
ใช่ไหม
ตอนตอนถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันตอนถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันมีความเขินหรือว่ามีแบบซีนไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ ยาก
เอ่อก็คือเจอกัน วันแรกเวิร์กช็อปของน้องก็จะนิดมีนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ยังดีที่มีเวิร์กช็อปวันนั้นไม่งั้นตอนไปถ่าย เอ็ม วี ผมก็ไม่สน่าจะเล่นยากอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่พอเล่นเล่นไปเนี่ยน้องเขาก็แบบว่า เอ่อด้วยความ nice ด้วยแล้วก็ความ friendly ของน้องด้วยอย่างเงี้ยเราก็แบบ relax ขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
จุดไหนของพีพีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเขินจังอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เอ่อ จุดไหนแล้วฮะ
มองตารอยยิ้มหรืออะไร
ก็ ก็เวลายิ้มมั้งครับใช่ก็เวลาน้องเขายิ้มน้องเขาอารมณ์ดีคือน้องเขาเป็นคนอารมณ์ดีเวลาอยู่ในกองเงี้ยคือทุกคนก็จะอารมณ์ดีตามไปด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เป็นการแพ้รอยยิ้มของพีพีไปเลยค่ะ
อ่าใครๆก็แพ้แหละครับผมว่า
หลายคนบอกเคมีเข้ากันมากๆอยากจะเห็นซีรีส์หรืออะไรที่แบบมันเยอะกว่านี้ไหมได้ยินได้ยินกระแส
<laughs> โอ้ซีรีส์เหรอฮะ อืมก็จริงๆก็น่าสนใจ <laughs> ก็อยากเห็นเหมือนกันฮะ
จิ้นได้ใช่ไหมคะ
เออได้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 
พี่ไม้วายได้อยู่นะ
ได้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 
ได้ใช่ไหมไม่ติดใช่ไหมวายพี่พี่ไมค์
ได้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 
เออแฟนๆก็ชมว่าคือบางบางมุมพี่ไมค์กับพีพีก็คือหน้าคล้ายกันด้วย
หน้าเหมือนกัน
คือตอนแรกผมก็ไม่สังเกตเหมือนกันแต่พอไปดูรูปเก่าๆอะไรพวกเนี้ยแล้วยิ่งตอนเนี้ยพีพีผมดำด้วยก็แบบ เออมันก็มีส่วนคล้ายเราตอนเด็กๆเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย
เออ
ดู
แล้วมีงานหลังจากนั้นนะครับพอ feedback มันดีขนาดนั้นมีงงมีงานอะไรตอนเนี้ยให้มาทำร่วมกันมีพอจะติดต่อมาอย่าง
มีหรือยังนะ พีพีคิวแน่นอ่ะ
พีพีคิวแน่นอนครับ
นี่เป็นคนที่สองที่พูดแล้วนะก่อนอันนี้เป็นบิว
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ไม่
ก่อนก่อนอันนี้เป็น
คือถ้าก็พีพีคิว
คนที่สองอะนะ
บิวกินบอก
แน่นอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่ เออเรามีใช่ไหมแต่เรามี
อ๋อผมมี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 อยู่ฮะเพิ่งกลับมาก็ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆเคลียร์ได้
พีพีไปเคลียร์คิวมาก่อน
เออ
อ่า
คนที่สองนะที่พูด
น้องเขาฮอตกว่าเราเหรอ
เออ
ฮะ
น้องเขาดูฮอตกว่าเราเหรอฮะ
ฮอตสิ
เขาเป็นไฟบอยไง
แต่เพื่อนพี่ไมค์เขาน่า
เขาว่าเป็นไฟบอย
อ๋อ โปรโมทเพลงให้ด้วย
เห็นไหมล่ะ เออ
<laughs> เขาเป็นไฟบอยอะไรเงี้ยอาจจะมี
แล้วเราอ่ะ
เราเริ่มลังเล
ผมมีความลังเลนิดนึง
โอ้โห
แต่ขอแต่ขอคิวพีพี
<laughs> ขายเพลงตลอด
แต่ขอคิวพีพีเนี่ยต้องขออนุญาตบิวกินด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับได้ได้ได้บิวกินครับ
เออ
เออ
อ่าโอเคไหม
แต่เนี่ยแต่เรียกว่าครั้งนี้ก็คือแฟนๆน่าจะได้เห็นไหมตลอดทั้งปีแหละ
<laughs> ก็ปีนี้ก็คงจะได้เห็นมากขึ้นมากกว่าปีอื่นๆอะไรเงี้ยครับผม
งานแสดงงานแสดงจะได้เห็นเป็นแบบจริงจังไหม
เฮ้องานแสดงเหรอก็ อาจจะได้เห็นคือผมก็รอดูบทพวกนี้ซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
มีติดต่อเข้ามาบ้าง
มีติดต่อเข้ามาเยอะครับผมแต่ถ้าถ่ายปีนี้มันยังไงมันก็ได้เห็นปีหน้าอยู่ดี
อ่าใช่
เป็นพวกซีรีส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมสั้นเหรอ
มีหมดครับทั้งซีรีส์ทั้งหนังพวกอะไรพวกเนี้ยครับผมก็รอดูกันต่อไป ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับกลับมาแล้วครับยินดีรับใช้